ธีที่จะสร้างความร่ำรวยมีอยู่สามวิธี หนึ่ง คือ เป็นเจ้าของกิจการ เจ้าของกิจการคืออะไรเจ้าของกิจการคือมีพนักงานไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคนขึ้นไป เช่น โรงแรม โรงพยาบาล โรงงาน ห้างสรรพสินค้าหรือโกดัง สอง คือเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์นะเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ก็คือ เป็นเจ้าของพิซซ่าเป็นเจ้าของแมคโดนัลด์เป็นเจ้าของ เค เอฟ ซี เป็นเจ้าของเซเว่น เป็นเจ้าของ Family Mart เป็นเจ้าของไก่ย่างห้าดาว คือเป็นเจ้าของแฟรนไชส์แฟรนไชส์คืออะไรคือคือสร้าง ธุรกิจขึ้นมาสักหนึ่งธุรกิจและมีคนมาลงทุนเอาธุรกิจเราไปเปิดตามจังหวัดต่างๆนะคือเอาแฟรนไชส์ของเราไปเปิดตามจังหวัดต่างๆนะอันนี้เขาเรียกว่าธุรกิจแฟรนไชส์ นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์และมีคนมาลงทุนเอาระบบธุรกิจเราไป เปิดในอำเภอต่างๆหรือจังหวัดต่างๆเราก็มีสิทธิ์ที่จะร่ำรวย สามคือ ธุรกิจเครือข่าย เครือข่ายเนี่ยเราสามารถ เข้าไปร่วมได้เพราะว่า ใช้เงินน้อย นะ เข้าใจว่าใช้เงินน้อยป่ะเราสามารถเข้าไปร่วมได้ และในธุรกิจเครือข่าย เขาจะฝึก เขาจะฝึกเราไว้ เขาจะเปลี่ยนเราที่เราเป็นลูกจ้าง โง่งี่เง่าปัญญาอ่อนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยเขาจะเปลี่ยนเด็กบ้านนอกคนหนึ่งให้กลายเป็นนักขายนักธุรกิจ คนที่มีวิธีคิดที่จะประสบความสำเร็จ